ค่ะลำดับต่อไปนะคะเราก็จะมาทำบานอฟฟี่นะคะ อ่าก็ บานอฟฟี่ก็จะมีสามส่วนนะคะส่วนที่เป็นฐานพายก่อนนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นคาราเมลนะคะแล้วก็มีวิปปิ้งครีมนะคะบานอฟฟี่ก็มาจาก banana นะคะก็คือกล้วยนะคะขนมของเราเนี่ยก็จะทำประกอบไปด้วยกล้วยนะคะทีนี้ทำฐานพายนะคะก็จะมีแครกเกอร์นะคะเหมือนเดิมสองร้อยกรัมนะคะเนยเค็มหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะตามสูตรค่อยๆใส่ลงไปนะคะแล้วก็คนให้ เนยนะคะซึมเข้าไปในแป้งนะคะเราจะไม่ใส่ทีเดียวนะคะค่อยๆทยอยใส่ลงไป กันแป้งแฉะเกินนะคะ อ่า อย่าให้แป้งแห้งแล้วก็อย่าให้แป้งแฉะเกินไปนะคะ โอเค ค่ะให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ อ่ามี มีเนยนะคะซึมเข้าไปในแป้งนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมากรุฐานพายนะคะ
วิธีการกรุนะคะก็จะเหมือนกันเลยกับตัวทำบลูเบอรี่ชีสพายกับสตรอเบอรี่ชีสพายนะคะ
บลูเบอร์รี่ชีสพาย
กรุฐานให้ได้หนึ่งเซนติเมตรนะคะ กดให้แน่นนะคะแล้วก็เกลี่ยให้รีให้เรียบค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่ครูกิ๊กกำลังกรุพายอยู่เดี๋ยวให้ครูนิกไปทำคาราเมลดีกว่านะคะจะได้
ได้ค่ะเพราะว่า
ไม่เสียเวลา
การทำคาราเมลนะคะมันจะต้องพักนะคะให้คาราเมลเย็นก่อนที่จะนำมาราดลงบนผลไม้นะคะไม่งั้นแล้วผลไม้เนี่ยจะทำมันจะเกิดความช้ำนะคะ อ่า ก็ทำในลักษณะนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไปดู การทำคาราเมลกันนะคะ วัตถุดิบของการทำคาราเมลนะคะขออนุญาตแนะนำวัตถุดิบนิดนึงนะคะก็จะมีน้ำตาลนะคะสองร้อยกรัมนะคะใช้น้ำเปล่าห้าสิบห้ากรัมนะคะ วิปปิ้งครีมนะคะหนึ่งร้อยกรัมหรือจะใช้นมสดก็ได้นะคะแต่ว่าเราต้องการให้ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันเกิดความข้นหนืดแล้วก็มีความมันนะคะเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมแต่ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าไม่มีวิปปิ้งครีมนะคะจะใส่จะใส่นมสดนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ เนยนะคะเนยเค็มนะคะ สี่สิบกรัมนะคะถ้าเป็นเนยจืดนะคะก็ให้เพิ่มเกลือเข้าไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะเราก็จะใช้วานิลาน้ำนะคะนี่ก็คือส่วนผสมของการทำคาราเมลค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะนำหม้อมานะคะแล้วก็เอาน้ำตาลกับน้ำเนี่ยใส่ลงไปในหม้อก่อนเลยนะคะโดยที่ยังไม่ต้องตั้งไฟ อาจจะเห็นว่าน้ำเนี่ยน้อยกว่าน้ำตาลนะคะก็เป็นเพราะว่าเราต้องการให้มันเกิดคาราเมลเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ให้น้ำตาให้น้ำซึมเข้าไปในน้ำตาลนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปตั้งบนไฟนะคะให้เดือดเปิดไฟกลางนะคะใช้ไฟกลางในการทำในการทำคาราเมลแล้วก็น้ำตาลเนี่ยมันจะ ซึม อ๋อขอโทษนะคะน้ำมันจะซึมเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะน้ำตาลเหลวอย่างนี้นะคะทีนี้เรารอให้น้ำตาลที่เป็นเม็ดเนี่ยค่ะเริ่มละลายนะคะจนกระทั่ง เดือดนะคะแล้วก็เปลี่ยนสี ก็ควรระวังนะคะเราไม่ควรไป ไปคนนะคะเพราะจะทำให้น้ำตาลเนี่ยตกผลึกนะคะปล่อยให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีไปเองนะคะแล้วก็เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะเนื่องจากถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยมันเกิดสีน้ำตาลเร็วแล้วมันก็จะทำให้เกิดกลิ่นไหม้นะคะแล้วก็มีเป็นคาราเมลค่ะจะมีความกึ่งไหม้นิดนึงนะคะแต่ไม่ได้ไหม้ทั้งหมดนะคะแล้วก็สีน้ำตาลไม่ต้องไม่ไม่ควรเข้มเกินไปมันจะทำให้เกิดความขมนะคะ ก็รอให้มันเดือดข้างๆอย่างนี้นะคะ ปล่อยมันไปเลย เพียงแต่ว่าเราต้องคุมไฟไว้นะคะ ใจเย็นๆนะคะห้ามเร่งไฟเด็ดขาดเลย จังหวะนี้นะคะเราสามารถคนได้แล้วนะคะเพื่อให้ น้ำตาลเนี่ยมันสามารถไปอยู่ตรงนั้นเพราะตรงนั้นคือจุดเดือดนะคะหรือตรงจุดที่ไฟมีความร้อนที่สุดนะคะ แล้วเราต้องการให้มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลทั่วทั้ง ทั่วทั้งหม้อนะคะ โอเคใกล้จะใกล้จะได้แล้วนะคะสีเริ่มเข้มเข้มเสมอกันหมดแล้วนะคะ อ่า เอาสีประมาณนี้นะคะสีประมาณนี้สีประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟนะคะหลังจากปิดไฟนะคะเราจะใส่วิปปิ้งครีมลงไปแล้วรีบคนนะคะเนื่องจากมันจะเกิดความฟูนะคะอ่าในขั้นตอนนี้ต้องรีบคนเลยนะคะ ก็จะมีกลิ่นนมออกมานิดนึงนะคะ อ่า ปิดไฟแล้วนะคะเราปิดไฟแล้วอ่าแต่เราจะคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้วิปปิ้งครีมเนี่ยเข้ากับ ตัวคาราเมลนะคะสีมันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมคะ เราก็อย่าไปโดนไอตัวที่มันไหม้ๆด้านบนนะคะ จนฟองที่มันเป็นฟองเล็กๆเมื่อกี้นะคะค่อยๆยุบตัวลง อ่า อ่าก็จะได้ความข้นหนืดประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเมื่อมัน ฟองมันหมดลงไปแล้วนะคะเราก็จะใส่เนยนะคะสี่สิบกรัมลงไปเป็นเนยเค็มนะคะ ขั้นตอนทุกอย่างนี้ค่ะเรา ปิดไฟแล้วนะคะ ตัวน้ำตาลจะมีจะนำความร้อนสูงมากทำให้ทุกอย่างสามารถละลายลงไปได้ แล้วก็ เติมกลิ่นนะคะลงไปเล็กน้อย ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เติมกลิ่นวานิลาลงไป ก็จะทำให้คาราเมล มีกลิ่นที่หอมขึ้นนะคะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสีที่ มีความพอดีนะคะไม่ขมนะคะ ถ้าเข้มไปกว่านี้ก็จะออกขมหน่อยๆนะคะ อ่าดูนะคะว่าเนยละลายหมดหรือยังนะคะเช็คดูก่อน อ่าโอเคเนยละลายหมดแล้วก็จะได้นี่เป็นคาราเมลที่เราได้นะคะ มีความหนืดประมาณนี้นะคะ อ่าได้แล้วนะคะก็มาเทใส่แล้วนำไปพักไว้นะคะให้เย็นส่วนฐานพายนะคะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเราก็จะพักคาราเมลนะคะไว้ให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ ในระหว่างที่พักเนี่ยเราก็จะตีวิปปิ้งครีมเดี๋ยวขอแนะนำวิปปิ้งครีมนิดนึงค่ะครูกิ๊ก วิปปิ้งครีมที่เราใช้วันนี้เป็นวิปปิ้งครีม dairy นะคะก็คือมีส่วนผสมของนมวัวนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านนะคะสำหรับในการทำธุรกิจนะคะหรือนำไปเพื่อจำหน่ายเนี่ยก็ให้แนะนำเป็น non dairy นะคะเพราะว่าเขาจะมีความ คงตัวสูงในอุณหภูมิปกตินะคะแล้วก็ตีง่ายด้วยนะคะไม่ต้องผสมอะไรเลยเพราะว่ามันมีรสชาติอยู่แล้ว
หวานอยู่แล้วค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะเราจะต้องเติม
เติมน้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อยค่ะ
น้ำตาลไอซิ่งลงไปนิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มตีกันเลยนะคะ
โอเค
ใส่วิปครีมลงไปในโถตีก่อน
ค่ะ
ในสูตรทั้งหมดกี่กรัมคะคุณนิก
ในสูตรนะคะทั้งหมดห้าร้อยกรัมนะคะอ่า อ่าใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นเครื่องตีนะคะเราก็เลยจะต้องใส่ให้หมดทั้งกล่องเพราะเนื่องจากว่าหัวตีเนี่ยมันจะตีไม่ถึงก้นนะคะแล้ววิปปิ้งครีมเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะคะ เป็นการชูกล้วยด้านข้างของเอ่อขอบถ้วยนะคะ อืม หอมทั้งกล้วยแล้วก็หอมทั้งคาราเมลเลยนะคะเนี่ย อ่าเรียบร้อย
ประมาณนี้ บีบไปเรื่อยๆนะคะ
ให้ดูลักษณะมียอดนะคะ
ให้มันตั้งยอดขึ้นมานะคะ แรงบีบจะอยู่ที่ตัว
ปลายถุง
ปลายถุงนะคะ แล้วก็มือนี้เราจะใช้แค่ประคอง ถุงเฉยๆนะคะ แล้วก็บีบกดลงไป พอเรามาชั้นที่สองเราก็จะสับวางนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูเป็นมิติมากขึ้น ก็จะได้ในลักษณะ
อ่า
ที่สวยงามแบบนี้
อ่าส่วนแบบที่สอง เบาๆนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นบานอฟฟี่ เดี๋ยวเราปิดฝานะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะกับเมนูบานอฟฟี่กล้วยหอมของเรานะคะแล้วก็เมนูอ่อสตรอเบอรี่ชีสพายนะคะบลูเบอรี่ชีสพายแล้วก็ตัวเชอร์รี่ชีสพายนะคะ สำหรับครูกิ๊กนะคะครูณัฐรัตน์อินทพลาแล้วก็ครู
ณัฐการคงแคล้วค่ะจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะคะก็ เพื่อนๆทางบ้านนะคะก็คงจะได้รับความรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ